สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ สิ่งใดที่ทำให้คู่อริของคุณหวาดหวั่น ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ ตัวอักษร สี่ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ H B T J นะคะ ขอเช็คพลังงานทั่วไปของคุณนิดนึงก่อนเนาะ พลังงานตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ขอดูพลังงานตอนนี้หน่อย กำลังขบคิดอะไรอยู่หรือเปล่านะ อืม <laughs> เต็มแม็กซ์มาเลย Ten of Wands นะคะ อู้ ใกล้ได้เห็นความจริงแล้วนี่ กำลังตามหากำลังอยากได้อะไรอยู่ใช่ไหม ใกล้ได้เจอแล้วนะ หุย Two of Wands พูดปุ๊บมาปั๊บเลย พี่ไพ่น่ารักเหมือนเดิมเลย อุ๊ปส์ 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 ขออนุญาตหยิบใบเดียวแล้วกันเนาะ อืม Three of Swords อืม เหมือน เหมือนพลังงานมัน มันมีการตั้งคำถามกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวคุณเนาะ ว่าแบบ เอ๊ะ ยังไงนะ เราก็เป็นคนดีมาตลอดนี่นา ทำไม เราถึงเจอเรื่องแบบนี้ เจอคนแบบนี้ มันมีคำถาม มันมีข้อสงสัยอะ พี่ไพ่เขาเหมือนอยากจะกระซิบบอกว่า <laughs> อย่าได้สงสัยไปเลย สิ่งที่คนคนหนึ่งทำกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายอะ มันบ่งบอกคุณค่าในตัวของเขานะ ไม่ได้บ่งบอกคุณค่าในตัวของคุณ หรือในอีกความหมายหนึ่งก็คือ การที่เขาทำไม่ดีใส่อะค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้น่ารักพอที่จะ ได้รับสิ่งที่ดีงามอะ หรือว่าการที่คุณได้รับสิ่งที่แบบมันไม่โอเค มันแปลว่าคุณแบบ เออ ฉันไม่ดีเหรอ ไม่ใช่คนเก่งเหรอ ไม่ใช่ลูกคนโปรดของพระเจ้าเหรอ อะไรทำนองนี้เนาะ อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ พี่ไพ่บอกอย่าเพิ่งน้อยใจ มันเป็นเช่นนั้นเองนะคะ เหตุการณ์มันเป็นเช่นนั้นเอง เหตุการณ์มันเป็นจริงๆมันเป็นเหมือนบททดสอบของคุณนิดนึงนะว่า เป็นไงล่ะ ถ้าเจอเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคุณยังจะอยากเป็นคนดีอยู่ไหม อะไรทำนองเนี้ย เหมือนแบบ แอบทดสอบคุณนิดนึงว่าคุณจะ หลงไหม หลงไปตามกระแสเขาไหม เห็นเขาไม่น่ารักใส่แล้วแบบอยาก ใส่กับเขาด้วยไหม พร้อมบวก พร้อมบวก พร้อมไฟตลอดเลย อะไรทำนองนี้นะคะ อย่าเลยเนาะ ให้เป็นกรรมของเขาคนเดียวเถอะ เราอย่าไปแบกกรรมร่วมกับเขาเลยนะคะ พี่ไพ่ว่างี้ แล้วก็อันที่จริงอ่ะ จริงๆอ่ะ เรื่องนี้เราพูดบ่อยๆ เราก็ยังอยากพูดอยู่ว่า หลายครั้งอะชีวิตของคนเราอ่ะ ก่อนมันจะพุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันต้องตกลงมาก่อน ฉะนั้นถ้าช่วงไหนเจอจังหวะที่มันตกเนาะ ก็ มองให้เป็นด้านบวกนะคะ มองให้เป็นการกลับมาตกหลุมรักตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ใครไม่รักช่างเขา เรารักตัวเองก็พอ อะไรทำนองนี้นะคะ แต่พี่ไพ่ตั้งแต่ใบแรกคือคุณได้คำตอบอยู่แล้วนะ แต่เหมือนแบบหน่อยไหม หน่อยน้อยใจนิดนึง อะไรทำนองนี้ <coughs> คุณ คุณเจอคำตอบหรือคุณมีคำตอบอยู่แล้วในใจอะ แต่เหมือนแบบของงอแงแป๊บนึง <laughs> ขออิงหน่อย ขอพิงหน่อย ทำนองนี้หรือเปล่านะคะ มา มาฟัง random วันนี้กันเนาะว่าสิ่งใดที่ทำให้คู่อริของคุณหวาดหวั่น อู้ เนี่ย เรา <laughs> เราได้ยินเสียงกระซิบอยู่ เรารู้สึกว่าคนที่เปิดมาเจอไพ่กองเนี้ย มีผู้สนับสนุนนะ มีทีม support มีคนของตัวเอง มีบริวารของตัวเอง มีบรรพบุรุษ มีครูบาอาจารย์ คือแบบมีแรงหนุนแน่นอน มีแรงหนับหนุนแน่นอน แน่นอน โอ้ my god เจอกันอีกแล้ว ตำแหน่งเดิมไหมเนี่ย The Sun โห <laughs> ยิ้มไม่หุบแล้วเนี่ย หืม เจอ The Sun ก็ต้องหวั่นละเนาะ เจอ The Sun เลย เอางี้เลยเนาะ พี่ไพ่ให้อย่างนี้เลย ฟาดเรียบไปเลย โอเค Four of Cups อืม มีของดีแต่ไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้ตัวใช่ไหมว่ามีคนที่แบบคอยดูแลคอยห่วงใยคุณอยู่นะคะ มีนะ ขอให้รู้ตัวแล้วก็ขอให้มั่นใจนะคะ แต่ละคนอาจจะแบบ ได้รับในรูปแบบที่แตกต่างกันเนาะ อู้ King of Wands เหมือนมีผู้ใหญ่สนับสนุนเลยอะ เขาเรียกอะไร มี มีคนอุปถัมภ์ อืม มีคนอุปถัมภ์แน่นอน โอเค ขอวางไว้แป๊บหนึ่ง โอเค สิ่งที่ทำให้คู่อริของคุณหวาดหวั่นก็คือคุณน่ะไม่เคยได้ต้องสู้คนเดียวสักครั้งหนึ่ง แม้ว่าคุณจะไม่เคยเอ่ยปากบอกใครขอกำลังเสริมจากใครนะคะ อาจจะแบบบ่นปอดแป๊ด <laughs> ขอให้ได้ระบายบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าแบบเธอไปจัดการคนนี้ให้เราหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ขอระบายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกครั้งอะเวลาคุณไม่สบายใจแล้วคุณแบบเผยไปสักนิดหนึ่งสักเสี้ยวหนึ่งนะ จะมีคนเป็นเดือดเป็นร้อนแทนคุณจนคนแบบอุ๊ย <laughs> เราไม่เราไม่โกรธเขาแล้วก็ได้ <laughs> เห็นเห็นอีกคนนึงโกรธกว่าหายโกรธเลยนะคะ ไม่รู้จะโกรธไปทำไมเลย <laughs> แต่ก็รู้สึกดีเออโล่งไปนิดนึง ไม่งั้นก็จุกอกอยู่เหมือนกันเนาะ มีปัญหาอะไรแล้วแบบไม่ได้มีโอกาสระบายออกนี่ก็แบบ เดี๋ยวมันจะอึดอัดเกินไป วิธีระบายระบายได้หลายอย่างนะคะ ถ้าบางคนแบบเฮ้ยเราไม่มี safe zone เลยจริงๆ เขียนบันทึกก็ได้นะคะ เราบางคนชอบเขียนบันทึกมากเหมือนกัน เขียนบันทึกใส่ในไหนก็ได้ เขียนในกระดาษในไดอารี่ในมือถือ สร้างเป็น Facebook แล้วก็ทำเป็น pub อะไรนะ private ไว้ ไม่ใช่ public private เนาะ เอาไว้แบบระบายความขัดข้องใจให้มันไม่ไม่ไม่อึดอัด ไม่ผูกแน่นจนเกินไป แต่ใดๆก็ตามอ่ะคุณไม่ไม่มีทางได้อยู่ในโหมดเนี้ยนานๆอ่ะ มันพลัง energy มันมันมีคนพร้อมช่วยเหลือพร้อมสนับสนุนคุณมากนะคะ มาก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 แสดงว่าคุณก็ต้องเป็นคนที่แบบว่า อบอ้อมเอื้ออารีกับคนอื่นเหมือนกันอะฉะนั้นเวลาคุณตกทุกข์ได้ยากอะมันก็จะมีคนที่เห็นใจ อันนี้คือไม่ใช่เห็นใจธรรมดานะ โคตรเห็นใจอะคือแบบ เขาจะโกรธแทน เขาจะเป็นเดือดเป็นร้อนแทนนะคะ เขาจะอื้อหือควันขึ้นหัวปุ๊บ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  อย่ามาแตะคนของฉันเชียวนะอะไรทำนองนี้ คุณมีคนที่แบบ ทั้งคอยดูอยู่ห่างๆ แล้วก็ดูอยู่ใกล้ๆ แต่เหมือนชีวิตคุณน่ะอยู่ในสายตาของใครสักคนอยู่สม่ำเสมอเลย ถ้าตอนยังเป็นเด็กก็อาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าผู้ปกครองเนาะ จะโตมากับใครก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณป้ายายย่าอะไรก็ว่าไปเนาะ มีคนคอยปกครองคุณอยู่เสมอเลยอะชีวิตคุณอะ แล้วตัวคุณก็น่าจะเป็นผู้ ผู้ดูแลคนอื่นได้ดี พลังงานมันถึงล้อกลับมาเหมือนกันนะ คุณดูแลคนอื่นได้ดีวันหนึ่งที่คุณต้องการ ก็จะมีคนที่ดูแลคุณดีมากมาย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะ คุณเป็นคนที่ เป็นมิตรกับตัวเองได้ด้วย เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับตัวเองนะคะ ตักเตือนตัวเองได้ ว่าตัวเองได้ คอยเช็ค คอยตรวจสอบอยู่เสมอว่า ตอนเนี้ย วันเนี้ย เราเป็น the best version ของตัวเองหรือยังนะคะ มันมีความตั้งใจดีอยู่ในตัวคุณนะมากมาก มากซะจนเราว่าคู่หลีนี่สับสนอยู่เหมือนกันนะ แบบ เฮ้ย ทำไม ทำไมมันยังดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย ปกติเขาไม่น่าจะเคยเจออะไรแบบเนี้ย ถ้าเขาทำอะไรไม่ดีใส่ เขาจะต้องเห็นปฏิกิริยาตอบโต้อีกแบบนึง แต่เขาจะไม่เจออะไรที่เป็นแบบ ไม่น่ารักจากตัวคุณน่ะ จะไม่บอกว่าศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่ มันคงมีบ้าง แต่ว่าคุณทำให้เขาแบบ ไขว้เขวสุดแล้ว งงสุดแล้วว่ามัน มันยังไงกันแน่นะคะ มี มีอาการงงใจเกิดขึ้น ว่าทำไมคุณ คุณยังมีความเข้มข้นในเรื่องความดีของตัวคุณเหมือนเคย อืม อันนี้จะบอกว่ายังไงดีนะ สิ่งที่ทำให้หวาดหวั่น อันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณจริงๆคุณไม่ได้ทำนะ แต่มันเป็นตัวตนของคุณเฉยๆ เรารู้สึกว่า คือในท้ายที่สุดอะ ใครก็ตามที่มีปัญหากับคุณนะ เรารู้สึกว่าลึกๆลงไปข้างในอะ เขารู้สึกเสียดาย เสียใจ ปากหนักบ้าง อีโก้เยอะมั่ง หรือว่าแบบ ฟังก์ชันอะไรเขาหลุดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่เขามีสติสตังกลับมา ใจเย็นลง คิดทบทวนดีๆอะ เขา เขาจะรู้นะว่าคุณเป็นคนที่แบบ ไม่เคยทำร้ายใครอะ อืม แล้วเขาทำไมทำกับคุณแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่คนบางคนเขาก็ไม่กล้าคิดอย่างนั้น เพราะถ้าเขาคิดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย เขาจะกลายเป็นคนที่ผิด ซึ่ง ซึ่งคนประเภทนั้นนะ คนที่ทำร้ายคุณก็มักไม่อยากจะเป็นคนที่ผิดอยู่แล้ว เขาก็จะโบยความผิดให้กับคุณนะคะ ง่ายดีเนาะ ง่ายมากๆ เรารู้สึกเหมือนคุณมีอิทธิพลอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ คืออิทธิพลอาจจะตำด้วยตำแหน่งด้วยการกระทำด้วย action หรือว่าด้วยยศถาบรรดาศักดิ์นามสกุลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ คุณ คุณมีอิทธิพลอยู่ในใจของผู้คนนะ แม้กระทั่งคู่อริอะ ซึ่งมันโยงกับเมื่อกี้นิดนึงว่ามันมันมีความเสียใจนะ เห็นไหม เหมือนคุณผูกใจได้แม้กระทั่งศัตรูนะคะ แล้วก็ทำแบบเป็นตัวของตัวเองอะ ไม่ได้ ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ปั้นขึ้นมาให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ แต่มันคือเนื้อแท้ของคุณจริงๆ เป็นเนื้อแท้ที่ ที่ห่วงใยคนอื่นหวังดีกับคนอื่นนะคะ อยากช่วยเหลืออยากดูแล แล้วก็น่าแปลก จะด้วยพลังงานอะไรใดๆก็ตามแต่ คุณมักจะมีผู้อุปถัมภ์อยู่ในชีวิตอยู่เสมอๆนะ จะมีผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาคุณนะ ไม่ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร คือเขาอาจจะมาในลักษณะแบบให้คำแนะนำก็ได้นะ คือไม่ได้แบบว่ามาเชิงพิศวาสอะไรอย่างนี้นะ แต่มาในแบบ ความห่วงใยความอบอุ่นนะ อืม ใดๆ อาจจะทำบุญมาด้วยกันก็ได้นะคะ เหมือนเขาแบบคอยมาช่วยเหลือคุณอยู่เรื่อยเลยนะ มีเหตุการณ์อะไร เขาก็จะแบบ เออ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา อะไรอย่างเงี้ย มาใน ในรูปแบบ แตกต่างกัน บางทีมาเป็นคำแนะนำ บางทีมาในนามของสายลมแห่งความหวังดี อะไรทำนองนี้ แบบ แบบคืออะไรอะ แค่คุณเล่าให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ อื้อหือ เป็นเดือดเป็นร้อนเจ็บแค้นแทนคุณอะไรทำนองเนี้ย มันก็ความหวังดีความปรารถนาดีของผู้คนมันมีหลายแบบมากเลยเนาะ มากๆ เชื่อไหม เวลาที่เราเจ็บที่สุดอะ เราหันไปสบตาใครสักคนอะ เราจะสัมผัสได้นะ เราจะรู้นะว่าใครห่วงใยเราอะ อืม ไม่ต้องเจ็บก็ได้ แต่เวลาเจ็บอะ มันจะ มันจะอินกว่า มันจะอินเวลาหันไปสบตาใครสักคนแล้วโห ดูเขาห่วงใยเราเนาะอะไรอย่างเงี้ย มันมีกำลังใจเลย อยากหายดีเร็วๆนะคะ เห็นคนห่วงใยแล้วรู้สึกว่า เออ ชีวิตเราก็ไม่ได้ตัวคนเดียวเนาะ ไม่ได้สู้อยู่คนเดียว มีคนที่ยังเป็นห่วง มีคนที่รักคุณอยู่ จะไปเสียใจ จะไปวอแวอะไรทำไมกับคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของเรานะคะ อืม ปิดท้ายนิดนึงแล้วกัน เรารู้สึกว่ากับคนที่เขาทำร้ายคุณน่ะ เขาเหมือนจะชนะในตอนแรกนะ แต่ตอนท้ายเรารู้สึกว่าเขาจะเสียใจ มันเป็นชัยชนะบนคราบน้ำตาของใครสักคนน่ะ แต่เขาอาจจะรู้ตัวช้านะ แต่เราคิดว่าเขาจะรู้ตัว อืม อันเนี้ยมัน มันน่ากลัวยิ่งกว่าการที่คุณแบบปะทะกับเขาซะอีก ยิ่งคุณดีกับเขาเท่าไหร่ เขายิ่งแบบเสียดายคุณมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย